โอ้ย ไงง่องพี่น้องไงง่อง นะครับอันนี้ให้ดูภาพไกลๆครับผม เอาซูมสัก 6-7 เท่านะอันนี้6เท่าอยู่นะ 6.8x นะครับตอนนี้ซูมเข้ามา ของผมมันซูมได้10เท่านะครับ10เท่าหรือ12จำไม่ได้นี่ ตอนนี้ก็ ซูมมาใกล้ๆเลยไปลูกคุยอะไรกันครับงอมแงมงอมแงมงอมแงม นะครับ ลดลงมาเหลือสักประมาณ 6-7 นะครับภาพมันจะได้นิ่งขึ้นนะครับ นี่ฮะ ก็ วิ่งงานจากตอนแรกบอกมีดินอยู่ประมาณ100เที่ยวครับ วิ่งไปวิ่งมาก็ เกือบ400เที่ยวเทวัต ฮะ ไออัน แล่นตรงขึ้นไปเลย อันนี้สี่แยกแรกมันบ่ สี่แยกที่สองก็เลี้ยวขวาก็แล่นสุดเลย ผู้ละเที่ยวไปเพราะว่าอ้ายออกไปแล้วหน้าออกไปแล้ว กับพ่อใหญ่หกผู้ละ 2-3 เที่ยวแล้วไป ผมก็หลง ผมมีแต่บอกว่าอ้ายอ้ายอย่างเดียวลืมเพราะว่า ไม่ยังล่ะคือดับ <laughs> นี่ยัง ฮะ หมากผักกระเดากินได้ หวาน ขมอยู่ใส่หวานกินหน่วยเหลืองๆมันตัว ผู้ใดพาไปกินหน่วยเขียวๆ โอ้ย โอ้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 พ่อใหญ่ร่องคือโหดอะวะ <laughs> เขาก็กินหน่วยเหลืองๆไปง่อยเบิ่งไม้มื้อเช้านั่นพอ ลุงกินกับพ่อไผ่น่ะหวานๆอยู่ อ้าวตอนนี้ก็ จบงานแล้วครับวันนี้นะครับ เสร็จแล้วผม
3 วัน
ให้วัด อยู่กัน3 วันนะครับ โอ้หนุมานกุกฝุ่นครับพี่น้องนินจา <laughs> พ่อใหญ่หนองนาลม ไปกินเบิ้งไปซิมเบิ้งหน่วย เหลืองนะ ซิมเบิ้งหน่วยเหลือง เนี่ยถามยายร่องนั่นยายร่องหน่วยเหลืองมันหวานบ่ว่าซั่น อันนี้หมักองุ่นน่ะ แม่นแล้วแต่ของไปกินหน่วยเขียวมันเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาสำรวจดูรถกันครับว่า มี อะไร เสียหายไหม นะครับตอนเย็นก็จะต้องดูครับยกดำยกอะไรขึ้นดู นะครับสายนี้ยังไม่มี เวลาไปอัดเลย รวบรวมเงิน ทำอย่างอื่นอยู่ <laughs> นะครับ <coughs> โอ้ยสำลักน้ำลายตัวเอง ก็ต้องดูนะครับว่ามีอะไรเสียหายไหมดู กากบาทเพลากลางผมหน้าใกล้จะไปแล้วดูสิพี่น้อง ใกล้แล้วล่ะนะ ผมคิดว่า แต่มันยังไม่ได้ยินเสียงดังแกร่งแกร่ง เราก็เลยใช้ไปก่อนใช้ได้ใช้ไปก่อนนะ ปัญหาของผมตอนนี้คือผมพยายาม ดู ระบบไฟผมอย่างเดียวที่ไฟผมมันวงจรมัน ไม่สนิทอยู่นะตอนนี้นะพี่น้องนะ นะพี่น้องนะ ไป
เด็ดมาเหรอ
เอาก็ที่เมืองที่ละนี่ ก็หวาน หวาน จะ เห็นมัน หวานบ่ป่ะนี่ หนูลองยา นิ้วหนูลองยา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแหนบฝั่งนู้นกัน ว่าแหนบฝั่งนู้นมีปัญหาไหมแหนบหน้าก็ไม่เป็นไรดูสภาพครับโอ้ยฝุ่น อกโลกเลยพี่น้อง คุกฝุ่นมา3 วัน 4 วัน ส่วนตรงนี้ไฟก็ ต้องสั่งซื้อที่ร้านประเสริฐอย่างเดียวครับเดี๋ยวผม ให้เขาเช็คดูให้อยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อมาให้หรือเปล่าถ้าไม่ซื้อมาให้ผมก็จะโทรไป
รู้แล้ว
ซื้อเองนะครับ
ภาษากันยัง บอกหุ้ง
คือจังบักฮุง นี่ครับ ก็ ที่โดน รถไถ ตะซุยไหลมาชนครับ
ตำ
ก็เราก็ รถเสียหายไม่เป็นไรเราได้ช่วยเหลือแกไว้เราได้ช่วยไว้ ช่วยคนไว้ครับ แกไม่เสียชีวิตก็ดีแล้วนะครับปลอดภัย แต่ก็มีบาดเจ็บอยู่ครับบาดเจ็บเมื่อวานตอนเย็นไปดูแกก็ช้ำทั้งตัวเขียวทั้งตัวเลย <laughs> วันแรกก็ไม่เท่าไหร่วันสองไม่เท่าไหร่วันสามมาเขียวเต็มเลย ช่วง โคนขานะครับช่วงเอวนะครับช่วงสะโพกแกนี่เขียวหมดเลย นะครับเมื่อวานเห็นบอกว่า มันรู้สึกปวดๆแกก็ไปย่างอีก นะก็ เอา
ตัวนี้เสียไปสิ
มันโตนรถหนีไปเรียนอยู่บ้านบัวเทียมไง โตนรถเสีย
จริงจัง
ดูแหนบหน้าสิแหนบหน้า โอเค ยังอยู่ดี นะครับ จระบีก็เมื่อวานกลับไปถึง ก็อัดนะครับอัดจระบีเป่ากรอง
โอ้มันนับถึง
เอาเก็บตัวออกมานิ้ว ครับ เดี๋ยวให้หลานเอาตั๋วออกมา นับ ให้เจ้านิวมันนับ
นี่
เอาออกมาให้หมดเด้อ นับกับพื้นเลย เออ นั่นในเฮียเราไปตัวหนึ่งพุ่น โอ้ นิวถิ่มเงินแล้วนั่น อ่ะ นี่ครับ อนาคต
เบิดแล้ว
ข้างหน้า ได้ส่ำนั้นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย แม่น้ำมันเหี่ย บ่มันขาด พ่อใหญ่ร่องสีกให้ครึ่งเดียว ตั๋วมันหมด นี่น้ำมันผมเติมแล้วมันหกครับ เพราะว่าน้ำมันได้มาเยอะเกินนะครับ เต็มถังเลย อัดมาเต็มถังเลย ก็เราซื้อหมูนะครับ เราซื้อหมู กำลังนับตั๋วอยู่
เป๊ะ 20
ได้ 21 เที่ยวมื้อนี้
ฮะ
โอเค ได้ 21 เที่ยวครับ เพราะว่ามีเที่ยวหนึ่งไม่ได้ตั๋ว ไม่ได้บิน โอ้ คุ้มค่าทุกนาที ไป เอาไว้ให้พ่อป๊า ไว้ในกระป๋องก็ได้
รู้จักที่ปากนี่
ฝุ่นครับ อันนี้ก็กันชนหน้านี่ก็ตก ดินพาหักลงครับ พากันวิ่งซ่อมถนน แล้วก็ผมไปหลบกันอยู่ข้างไหล่ทาง อยู่ๆ ดินมันก็พาผมหักลง หักลงแบบหัวหน้ามุด ไอ้ด้านหน้านี่มุดลงทุ่งนานะ แต่ว่ามันลงครึ่งเดียวมันก็เลยค้ำ พอมันค้ำปุ๊บ มันก็เลยฉีก เหล็กขามันยังงอเลยครับ โอ้ น้องเอ้ย ฝุ่นกระจายเลยครับ กระจก แอร์ไม่มี เปิดกระจกวิ่งนี่ โอ้โห สุดติ่งครับ <laughs> ถังน้ำมันมันบี้อย่างงี้วะเนี่ย ถังน้ำมันมันหดอ่ะ <laughs> ถังน้ำมันมันหดอย่างงี้ ถังน้ำมัน ไปน้อง ไปน้อง ถังน้ำมันเจ้ามันคือหด ฮะ มันหดเนี่ย <laughs> ถังน้ำมันหดพี่น้อง อ่ะ พากันเอาไปเทวัดครับให้วัดให้วัดให้วัด โอ้ย ส่วนแมคโครก็เก็บงาน นี่ไปเอารถไถมาบ่ เอามาได้ยี่บ่ล่ะ เดี๋ยวเก็บของครับช่วยกัน เดี๋ยวย้ายรถเข้าบ้านครับมือนี้มืออื่นก็ยังว่ากัน นะครับ ตอนนี้ก็ เอารถกลับมารวมตัวแล้วเดี๋ยวจะเอารถไถขึ้น เดี๋ยวรถไถขึ้นครับพี่น้องไป มันจังบ่ได้ยากน้ำกูครับ
ให้60ก็ได้ตัว
มาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้ L50 ครับ ไปยังล่องแล้วบ่กล้านั่น ขับขึ้นไปล่องขับขึ้นไป โอ้ <laughs> ว่าเราบ่กล้านะ เราย่านโตนรถ เราย่านโตนรถเราบ่กล้าเรา อันนี้ L50 ครับก็ ใบมีดจะกว้างหน่อย ต้องเล็งดีๆให้เป๊ะๆนะครับไม่งั้นก็ ซ้ายขวานี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ เอกเอกเอก ไหนนะ เรียบร้อยนะครับ ย้ายรถกลับบ้าน โน่นน่ะทีมงาน เมื่อถ่ายอยู่บ้านเลยก็ได้อัน พากันออกเมื่อก่อนก็ได้ถ่ายอยู่เฮือนพุ่น อะไรล่ะ ยกฝาท้าย มันยก มันปิดบ่ได้ มันเอาเชือกมัดเอา ช้างพ่อใหญ่หนองมันดื้อเด้ หาตกมันมามันสิยาก
ข้างนี้นะ ข้างนี้เอา ข้างนี้นะ ใส่
ข้างนี้แล้ว เพราะว่าข้างนี้มันมีพัน ต้องเอาโซ่ผูกไว้นำเด้ ช้างตกมัน ตกมันบ่พอมันสิตกรถ
ขึ้นมาวิทย์มาตามน็อตไป
เออ
ใบมีดลง ล้มตรงนี้ก็คือ บ่ ข้ามคนนี้เลย
บ่วิดน็อตฝาข้างมานี่ มัดได้ไหมล่ะ พันหมดมันสิบ่ได้ตัว มัดเอาพันรอบเดียวก็พอแล้ว เอาอยู่อยู่ดอกนั่น
ฝากมันแทงยางได้ตัว
เออ
ยังบ่ได้ปลูก
ควางควางควางไปดิ เออ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม